ความพร้อม คือจุดเริ่มต้นของอะไรอีกหลายอย่าง เมื่อทุกๆอย่างในชีวิตเป็นสิ่งที่แน่นอน ครอบครัว ลูก และตัวผมเอง เมื่อไม่ต้องพะวงหลังอีกต่อไป ผมก็พร้อม เปลี่ยนความฝัน
Excuse me.
ให้กลายเป็นความจริง
Do you have any available rooms?
Yes, we do.
ใจจะพร้อม เมื่อคุณได้วางแผนทางด้านการเงินอย่างรอบด้าน กรุงเทพประกันชีวิตและที่ปรึกษาทางด้านการเงินของเรา พร้อมช่วยวางแผนสร้างหลักประกันคู่กับการสร้างฐานะให้กับคุณ กรุงเทพประกันชีวิต